ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่ข้อมูลการเดินทางอีกนะครับ อันนี้ไปที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถ้าข้อมูลรถตู้หรือว่ารถทัวร์หลายเจ้าที่ ไปสายตะวันออกเนี่ยเขาจะบอกว่าขึ้นรถหรือลงรถได้ที่แยกนเรศวรนะฮะ
สี่แยกนเรศวร
แยกนเรศวรอยู่ที่ไหนเนี่ยครับ รถกำลังมุ่งหน้านะครับ ด้านหลังของผมเนี่ยคือจังหวัดนครนายกนะครับ มุ่งหน้าไปตามทางหลวงสาย สามสิบสาม นะครับ มุ่งหน้าต่อต่อไปที่อำเภอประจันตคามนะครับ กบินทร์บุรีนี่ถ้าวิ่งตรงๆไปเรื่อยๆก็จะถึงกบินทร์บุรีนะฮะ แต่ทีนี้มันจะมาถึงแยกอันหนึ่งก่อน ซึ่งเป็นแยกสำคัญและเป็นจุดต้นทางของรถตู้ ของปราจีนนะครับ เมืองปราจีนหลายรถตู้หลายสายไม่ได้เริ่มต้นที่ตัวจังหวัดปราจีนนะฮะ แต่มาเริ่มที่นี่ จนตรงนี้เนี่ยกลายเป็นเหมือนชุมทางนะครับ เป็นสถานีขนส่งย่อยๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานีขนส่งในตัวจังหวัดปราจีนจริงๆเนี่ยก็กำลัง ทุบรื้อครั้งใหญ่นะครับ และไม่รู้จะสร้างเสร็จเมื่อไหร่นะครับ เห็นป้ายเมื่อกี้นะครับ ด้านเลี้ยวขวานี่ก็จะปราจีน ถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะเจอเขาใหญ่ เลี้ยวซ้ายน่าจะขึ้นทางทางหลวงเล็กนะครับ สามศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ ขึ้นเขาใหญ่นะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะไปเส้น สามสองศูนย์ นะครับ ลง ตัวจังหวัดปราจีนบุรี ตรงนี้เป็นจุดขึ้นรถตู้หลายสายนะครับ อันนี้เป็นรถแฮปปี้แวน ปราจีนไปศรีราชาไป ผมไม่ถนัดชลบุรีมบุรพาบางแสนศรีราชานะครับ ผมไม่ได้เกี่ยวกับรถตู้สายนี้นะครับ รถตู้แล้วก็สายไหนๆผมก็ไม่เกี่ยวทั้งสิ้นนะฮะ อันนี้แค่แนะนำเส้นทางการเดินทางไปเจออะไรก็แวะมาเห็นมีคนกำลังรอรถตู้นะครับ แล้วก็นี่เป็นจุดจอดนะครับ จุดเริ่มต้นการเดินทางของรถตู้หลายสายของจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ เนี่ยครับ เรากำลังเข้าไปตรงที่แยกของนเรศวรนะ แยกนเรศวรสี่แยกนเรศวรนะครับ
แยกนเรศวรเนี่ย
นะครับ ซ้ายนะครับ เห็นไหม นี่เป็นขึ้นว่าแยกสายนเรศวร ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นถนนขึ้นเขาใหญ่นะครับใครจะขึ้นเขาใหญ่แล้วทะลุออกไป
ตรงนี้คือทางขึ้นเขาใหญ่ ก็ตอนนี้เป็นตลาด
โคราชทางนี้ก็ได้ และตรงนี้เนี่ยจะเป็นตลาดนัดใหญ่นะครับ หลายคนที่ไปเที่ยวเขาใหญ่หรือไปนอนกลางเต็นท์ที่ผากล้วยไม้นะครับ แวะซื้อเสบียงขึ้นที่นี่ ถ้าใครขึ้นจากฝั่งนี้นะครับ จะขึ้นผ่านทางน้ำตกเหวนรกนะครับ อ่า นี่นะครับจะเป็นจุดขายอาหารจุดเสบียงใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางกบินทร์บุรีนะครับ ด้านซ้ายมือนี่จะเริ่มเป็น เขตค่ายทหารนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือเขาเรียกเป็นค่ายพรหมโยธีนะครับ ค่ายพรหมโยธี ก็มีสนามกอล์ฟใหญ่ด้วยที่นี่นะครับ นี่นะครับหน้าค่ายของหน้าค่ายพรหมโยธินครับ อันนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางอำเภอประจันตคามและกบินทร์บุรีนะครับนะฮะ นั้นเนี่ยหลายคนที่สงสัยว่าแยกนเรศวร อยู่ตรงไหนของจังหวัดปราจีนบุรีนี่ครับอ่าตรงนี้คือคำตอบครับตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำแล้วก็มีสนามกอล์ฟเห็นเขาไกลๆเนี่ยที่เป็นแนวเขาคือเขาใหญ่นะครับครับ เขาใหญ่แนวเขาใหญ่ครับ ครับ ก็ พบกันใหม่ครับกับเว็บ feelthai ครับ